ข่าวทุกคน เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการโหวตผลคะแนนคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเรียกได้ว่าเมื่อวานนี้ครับทุกคนทางด้านแฟนเพจคมชัดลึกอวอร์ดได้ออกมาเคลื่อนไหวนะครับบอกว่าคะแนนอันดับหนึ่งเนี่ยสูสีกันมากเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับทุกคน เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรวมใจกันอีกหนึ่งวันเป็นวันสุดท้ายนะครับวันนี้ก็จะปิดโหวตกันแล้วนะครับสำหรับคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ครับแน่นอนครับทุกคน ไลน์ Shop เนี่ยมีคะแนนทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอส เอ็ม เอส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับรวมถึงเว็บไซต์ สิบเปอร์เซ็นต์ TikTok สิบเปอร์เซ็นต์ Facebook สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วเขาก็จะเอาคะแนนทั้งหมดเนี่ยมารวมกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับคมชัดลึกปีนี้เรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนคะแนนน้องเนี่ยก็ห้ำหั่นมากๆกับพี่ไรอันกาดบัณฑิตใช่ไหมครับแต่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ดันยูส่งอิ๋งเพชรบ้านแพงในทุกๆวันนะครับเรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยก็ได้มีการโหวตกันทุกวันเลยจริงๆปีนี้ก็ขอให้น้องครับทุกคนได้รับรางวัลอีกหนึ่งครั้งด้วยกันแล้วกันนะครับเห็นบอกว่าจะมีการประกาศผลในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช่ไหมครับหากน้องได้รับรางวัลครับทุกคนน้องก็จะได้ไปเดินพรมแดงครับที่ดิไอคอนสยามก็ขอให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับได้รับรางวัลนี้ด้วยกันแล้วกันครับทุกคนพ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนที่ว่างครับตามกำลังครับทุกคนก็สามารถเข้าไปโหวตให้น้องได้มีช่องทางต่างๆมีโหวตฟรีด้วยนะครับไม่เสียตังก็มีเนาะแต่ว่าที่เน้นๆนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็น ไลน์ Shop แล้วก็ เอส เอ็ม เอส นั่นเองครับวันนี้เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วครับทุกคนก็ร่วมใจกันอีกหนึ่งวันก็แล้วกันนะครับสำหรับการประกาศผลรางวัลในครั้งนี้เรียกได้ว่าจัดใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆครับทุกคนเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคมชัดลึกอวอร์ดครับทุกคนคือที่ผ่านมาก็จะติดในเรื่องของโควิดใช่ไหมครับแต่รอบนี้โควิดหมดไปแล้วนะครับทุกคนก็จัดใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการอย่างแน่นอนเราได้เห็นทางด้านคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยได้ออกมาพูดแล้วเนาะว่าจะมีการจัดโชว์ต่างๆครับทุกคนศิลปินลูกทุ่งหมอลำต่างๆที่จะขึ้นไปโชว์บนเวทีคมชัดลึกอวอร์ดก็ต้องมารอลุ้นกันอีกแหละครับทุกคนว่าจะเป็นศิลปินท่านไหนที่จะไปมอบความสุขใช่ไหมครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนวันนี้ก็ต้องแบบว่าโอ้โหชื่นชมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเลยนะครับที่ร่วมใจกันโหวตครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็โอ้โหคาดว่านะครับทุกคนคะแนนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเห็นบอกว่า มีคะแนนนำหลายช่องทางเลยทีเดียวครับแล้วก็อีกหนึ่งรางวัลนั่นก็คือลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเป็นขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนาะตอนนี้คะแนนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็คะแนนนำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนมีสองรางวัลด้วยกันในช่วงนี้ที่ได้มีการเปิดโหวตออกมานั่นเองครับทุกคนก็ไปส่งกำลังใจให้กับน้องกันได้สำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะน้องก็พูดบนเวทีเลยนะครับรวมถึงพ่อโจด้วยบอกว่าดันอยู่ทรงอีหลานะครับให้ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดอีกหนึ่งปี ปีนี้ก็ไม่แน่แหละครับทุกคนเราอาจจะได้ยินเสียงบอสโจยมนินทร์ประกาศชื่อลูกสาวบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้เนาะคมชัดลึกอวอร์ดสองปีซ้อนครับอย่างที่บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยอุ๋งอิงดีใจจนร้องไห้เลยทีเดียวครับทุกคนกับการได้รับรางวัลในครั้งนั้นนะครับน้องได้รับรางวัลสองรางวัลด้วยกันเลยสำหรับปีที่แล้วนะครับก็จะเป็นลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนแล้วก็ดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมนั่นเองครับปีนี้ชื่อรางวัลนี้ค่อนข้างมีความหมายมากๆครับทุกคนกับรางวัลลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมครับคำว่ายอดนิยมเนี่ยก็ถือว่าวัดกันได้เลยนะจากฐาน เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้าไปร่วมใจกันโหวตครับส่งน้องให้ไปถึงฝั่งฝันก็เป็นน่าจะเป็นเขาเรียกว่ารางวัลที่ทำให้น้องครับทุกคนหายเหนื่อยเนาะจากการทำงานนี่มองว่าเป็นเป็นผลคะแนนที่ทำให้รู้อะคือเหมือนเป็นผลคะแนนที่ เอฟ ซี บอกรักเอางี้ดีกว่าครับทุกคนเพราะว่าถ้าได้รับรางวัลเนี่ยก็เป็นฐาน เอฟ ซี ที่เยอะเนาะเป็นการร่วมใจกันโหวตครับในทุกๆช่องทางนั่นเองครับวันนี้ก็ขอให้น้องได้ชนะในทุกๆช่องทางก็แล้วกันครับทุกคนเนาะในเรื่องของเว็บไซต์ Facebook TikTok อันนี้เห็นบอกว่าไม่ต้องห่วงกันเลยแต่จะไปห่วงในเรื่องของ เอส เอ็ม เอส กับ ไลน์ Shop ใช่ไหมครับเพราะว่าโอ้โหทางของพี่ไรอันกับบัณฑิตเนี่ยก็มาแรงมากๆเหมือนกันครับพ่อพ่อแม่แม่ของพี่ไรอันก็ทุ่มเหมือนกันในเรื่องของ ไลน์ Shop แล้วก็ เอส เอ็ม เอส ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ตามกำลังเนาะทุกคนแม้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้หรือไม่ได้ครับก็ยินดีกับน้องแล้วก็เชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับน้องก็ยังเหนียวแน่นอยู่เหมือนเดิมครับทุกคนเพราะฉะนั้นปีนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมในการประกาศผลรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดแล้วก็ไปโหวตกันต่อในเรื่องของขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กต้องบอกว่าขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับได้รับรู้สึกจะเป็นสองปีซ้อนแล้วครับทุกคนเนาะ ปีแรกที่ได้รับเนี่ยก็น่าจะเป็นขวัญใจสายหน้าฮ้านจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กตอนนั้นก็เป็นข่าวคราวกันไปครับแล้วก็รอบนี้เป็นขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กก็มีหลายคนเลยที่มีชื่อเข้าชิงในวงการหมอลำก็เน้นๆเลยครับในวงการหมอลำเพราะฉะนั้นก็เข้าไปโหวตให้กับน้องได้ครับเป็นการโหวตผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็กวาดรางวัลมาเยอะมากๆตั้งแต่น้องก้าวเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำครับโอ้โหรางวัลน่าจะล้นตู้แล้วครับทุกคนเยอะมากๆจริงๆพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ดันยูส่งน้องจริงๆนะครับพ่อโจเองก็ได้มีการออกมาพูดเหมือนกันครับทุกคนว่าถ้าใครว่างเนี่ยก็ไปช่วยโหวตให้กับน้องเนาะก็ตามกำลังพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็แล้วกันครับไม่อยากให้ทุกคนกดดันมากนะทุกคนเพราะว่าเป็นการโหวตเนี่ยโอ้โหก็ต้องใช้ทุนทรัพย์ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยเนาะเอาตามกำลังของตัวเองก็แล้วกันครับแล้วก็วันนี้มาแจ้งเตือนนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับนั่นก็คือวันสุดท้ายแล้วของการประกาศผลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ครับทุกคนเราก็มารอลุ้นกันเนาะว่าจะได้หรือไม่ได้แต่ว่าเชื่อว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ไม่น่าพลาดเนาะเพราะว่าเห็นบ้านฮักในกลุ่มต่างๆก็คือแบบตอนนี้เร่งมือกันโหวตเยอะมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนนะวันนี้ก็เอาเรื่องราวนี้มาฝากของคมชัดลึกแล้วก็ถ้ามีรางวัลไหนเคลื่อนไหวอีกก็มารอติดตามกันครับทุกคนแล้วในส่วนของ สวนดุสิตโพลนะทุกคนอันนี้ก็ต้องมารอดูกันว่าเขาจะมีการเปิดโหวตในช่วงไหน เป็นการโหวตแบบไม่เสียเงินเนาะสำหรับสวนดุสิตโพลครับทุกคนอันนี้ก็เดี๋ยวมีข่าวกระแสจะมาแจ้งเตือนทุกคนก็แล้วกันปีที่แล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีรายชื่อเข้าชิง ซึ่งแปลกมากๆ คือเป็นศิลปินหมอลำคนเดียวเลยที่มีชื่อเข้าชิงนะครับเมื่อปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นปีนี้อยากให้น้องได้มากๆ เพราะว่าการได้รางวัลนี้ครับทุกคนจะไปออกทุกสื่อเลยก็คือออกทุกช่องทางเลย โดยไม่ต้องแบบว่า เราอาจจะลงทุนน้อยหน่อย อาจจะแบบว่ามีการรวมใจกันเข้าไปกดคลิกนะครับ แต่พอได้รับรางวัลนี้แล้วมิมองว่ามันคุ้มมากๆเลยกับการที่จะได้ไปออกทีวี หรือว่าออกทุกๆช่องทางของสื่อนะครับทุกคนแล้วก็ในช่วงนี้เนาะอย่างที่บอกว่าภาพยนตร์คายอ้อก็บอสโจเร่งมือในการโปรโมทสุดๆเลยครับทุกคน สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นี้ก็จะได้ดูกันแล้วครับทุกคนสำหรับภาพยนตร์คายอ้อ และผลงานของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับที่จะเข้าสู่จอเงิน สองเพลงด้วยกันครับทุกคน สอง เพลงเน้นๆนะครับพ่อโจบอกแล้วก็จะได้ไปไปดูผลงานการแสดงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยในโรงภาพยนตร์เพราะฉะนั้นก็รอติดตามผลงานน้องกันครับ รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดในครั้งนี้ก็คาดว่าจะเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่อาจจะตีกระแสเนาะในเรื่องของภาพยนตร์คายอ้อเหมือนเป็นการต่อยอดครับในการทำให้คนเนี่ยโอ้โหหันมาสนใจภาพยนตร์มากยิ่งขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นก็ขอให้น้องได้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝาก เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปโหวตกันนะครับทุกคนวันสุดท้ายแล้ววันที่ สี่ พฤษภาคม หกแปด แล้วก็ประกาศผลในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มารอลุ้นกันนะครับ